ไปเล่นอะไรบนรถเขาว่า เอายายาเดี๋ยวโดนตีลงมาลงมา ลงมาเลย ลงมาเดี๋ยวโดนตี ไปข่วนรถเขาทำไมอ่ะ ไม่ได้ลงมาลงมา ลงมาเร็ว ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนลงมา ลงมาลงมา เอาชวนกันขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นไปตัวเดียวไม่พอหรือดำทำไมชวนน้องขึ้นไปด้วยล่ะเนี่ย เดี๋ยวรถเขาเสียนะเนี่ย เดี๋ยวโดนตีนะ รู้ยัง เดี๋ยวโดนตีนะลงมาลงมา ลงมาเลย ทั้งสองตัวนั่นแหละลงมา เอาเฉย หนูหนูทำอะไรกัน มองหาอะไรกัน หืม ดำชม มองหาอะไรกัน อยู่บนเบาะสบายเลยนะ ฮะโอ้ยหาวด้วยมีหาว อืม จ้องอะไรหนูจ้องนกเหรอ นกอยู่บนหลังคา จ้องนก เป็นไง ฮะดำ อืม เป็นไง นิ่มไหมบอก โอ้ พากันนอนสูงจังนะลูก ฮะ โอ้โห โอ้โห เข้าใจหาที่นอนให้ส้มนะ ฮะ พอดีที่นอนเลยสิเนี่ย ฮะ โอ้โหนอนบนเก้าอี้ <laughs> เฮ้ยส้ม